อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของการแก้งาน fret ครับ ตัวนี้มีการทำการตะไบแล้วก็ปรับ fret มานะครับ ตัว fret เองเนี่ยเสียสมดุลไปแล้วนะครับ เสียสมดุลคือมีเขาเรียกว่ามี radius มีระยะ arc ที่ไม่ได้เหมือนกันทุก fret นะครับ ปกติระนาบ fret เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆว่ามันจะโค้งนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็น radius สิบหก นะครับ มันก็จะโค้ง สิบหก ไปเรื่อยๆ ทุกๆ fret นะครับ แต่พอเราไปปรับ fret นะครับ ไปปรับ fret ไปตะไบ fret เนี่ย แต่ละ fret เนี่ยถูกหน้าตะไบกินไปไม่เท่ากันครับ มันเป็นเหตุผลให้ตัว fret เนี่ยมีความไม่เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นในเคสแบบนี้ต้องทำการรื้อ fret ออกนะครับ ทางช็อปจะทำการรื้อ fret ออกทำการเปลี่ยน fret ชุดใหม่ให้ครับ แต่การเปลี่ยน fret เนี่ยเดี๋ยวจะเช็คอีกทีนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเข้ามาถึง